นี่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเฟย่าค่ะ
ผมชื่อน้องเนตัน
เพเพ่ค่ะ
ชอบเล่นกับเพื่อนชอบระบายสี
หมา
คนที่รักษาเราเวลาเราป่วย ไออาเจียนปวดท้อง
ไม่สบายแล้วก็ตัวร้อน คุณหมอก็จะตรวจหัวใจก่อนตึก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 มันก็จะมีเสียงด้วย
คุณหมอให้กินยาให้วัดไข้แล้วก็
ทำให้คนป่วยเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ เคยค่ะ ฉีดตรงนี้อยู่ฉีดตรงนี้อะค่ะ
ทายาชาตรงนี้ แล้วก็เจาะเข็ม
เสร็จแล้ว
เพราะว่าเราจะได้ป้องกันไว้ก่อน
ไม่รู้
เราจะได้ร่างกายแข็งแรง
แล้วเชื้อโรคก็ไปที่อื่นเลย
เพราะว่าถ้าเราไม่สบายเราจะต้องอยู่โรงพยาบาลไม่มีใครอยู่กับเรา
คุณพ่อคุณแม่ไม่อยากให้หนูป่วยอะค่ะ
คุณแม่บอกว่าเพราะว่าคุณแม่รักเรา
คุณแม่อยากให้หนูแข็งแรงอะค่ะ คุณแม่ก็เลยต้องพาหนูไปฉีดวัคซีนก่อนค่ะ
เพ่ๆรักป๊าป๊ามาม่าค่ะ
หนูรักคุณพ่อคุณแม่มากเลยค่ะ
นาตันรักคุณแม่ครับ ขอบคุณที่ดูแลนาตัน
จากความกังวลเรื่องโควิด -19 ในปัจจุบันทำให้คนจำนวนมาก เลื่อนหรืองดรับวัคซีนป้องกันโรคร้ายแรงต่างๆ ส่งผลให้เด็กอายุต่ำกว่า 1 ขวบกว่า 80 ล้านคน อาจเสี่ยงต่อการติดเชื้อและเสียชีวิตจากโรคร้าย ลูกรักของคุณอาจเป็นหนึ่งในจำนวนนั้น พาลูกไปรับวัคซีนให้ตรงเวลา ปกป้องลูกรักด้วยวัคซีน